สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
สามีชายทั้งแท่งแต่งมา 6 ปีเมียไม่ท้อง หมอบอกผลตรวจช็อกสามีไม่ใช่ผู้ชายสำนักข่าวต่างประเทศรายงานความจริงอันน่าทึ่งทางการแพทย์ที่เกิดได้น้อย หลังจากชายคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายมาตั้งแต่เกิด แต่พบแพทย์ครั้งล่าสุดผลตรวจกลับออกมาบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้ชาย ตามรายงานสามีภรรยาคู่หนึ่งในเมืองเหวินโจวมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน แต่งงานกันมาแล้ว 6 ปี แต่ยังไม่สามารถตั้งครรภ์ได้สำเร็จ คู่สามีภรรยารู้สึกกังวล จึงไปตรวจที่ศูนย์เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ของโรงพยาบาลในเครือแห่งแรกของมหาวิทยาลัยการแพทย์เหวินโจวและค้นพบความจริงที่น่าตกใจว่าสามีไม่ใช่ผู้ชาย ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์พบว่าสามีภรรยาใช้ชีวิตตามปกติ ยกเว้นสามีที่ต้องทำงานล่วงเวลาเป็นครั้งคราว ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ทางกายและไม่มีความผิดปกติใดๆ แต่หลังจากการตรวจอย่างรอบคอบของแพทย์แล้ว ผลลัพธ์ก็น่าประหลาดใจเมื่อผลออกมาพบว่าไม่มีตัวอสุจิในน้ำอสุจิ แพทย์จึงนัดตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง โดยหวังว่าจะหาสาเหตุได้ ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์กล่าวว่า ผลการทดสอบพบว่ายีน AZF ซึ่งอยู่ในโครโมโซม Y ซึ่งเป็นยีนที่ควบคุมการผลิตสเปิร์มหายไปโดยสิ้นเชิง ฮอร์โมน FSH สูง และพัฒนาการของอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายอยู่ในเกณฑ์ปกติ อีกทั้งผลการตรวจโครโมโซมคือ 46XX จากมุมมองทางพันธุกรรม หมายความว่าเขาไม่ใช่ผู้ชาย เรียกอีกอย่างว่ากลุ่มอาการเปลี่ยนเพศ หรือเรียกว่า Klinefelter Syndrome ในทางการแพทย์แม้ว่าฝ่ายชายจะมีลักษณะทางเพศหลักเป็นเพศชาย ท่อนำอสุจิ ถุงน้ำเชื้อ หลอดน้ำอสุจิ และอวัยวะเพศชาย และลักษณะทางเพศรอง เคราและลูกกระเดือก โครโมโซมของเขาคือโครโมโซมเพศหญิง 46XX กลุ่มอาการสลับเพศเป็นโรคทางพันธุกรรมที่มีพัฒนาการทางเพศผิดปกติ และกลไกของโรคค่อนข้างซับซ้อน แพทย์ชี้ให้เห็นว่าสาเหตุที่พบบ่อยได้แก่ การย้ายขั้ว YP หรือ XP และการสูญเสียหรือการหยุดทำงานของส่วนที่สั้นของโครโมโซม X ที่สามารถยับยั้งการสร้างอัณฑะโรคต่างๆ เชื่อกันว่าเกิดการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมสำหรับการป้องกันโรคทางพันธุกรรมดังกล่าว แพทย์แนะนำว่าเทคโนโลยีการวินิจฉัยและคัดกรองทางพันธุกรรมก่อนการปลูกถ่าย สามารถใช้ในการทดสอบพันธุกรรมของตัวอ่อนก่อนการฝัง และเลือกตัวอ่อนที่แข็งแรงสำหรับการปลูกถ่ายเข้าไปในมดลูก ซึ่งขัดขวางความเป็นไปได้ในการถ่ายทอดทางพันธุกรรมไปยังรุ่นต่อๆไป ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod
ขอบคุณครับ